ต่อได้ไหม อีกเกมหนึ่ง
ครับ ยังเหลืออยู่อีกเยอะ
อีกเกมหนึ่งอีกเกมหนึ่ง
ตะกี้มันฟอร์มไม่ลงตก
เล่นเกมนี่พี่เก็บชิปอะเกมเดียวนี่เขียนไว้ให้แล้วเนี่ยเห็นไหมปิงกับเอลินสนุก
หยิบได้ นะ
Thank you น้อง
อยู่ตรงนี้ค่ะ
ครับ
น้ำใครไม่รู้หนีมาถามเอาไว้นี่นะขอบคุณนะคะไว้มาใหม่นะว่า
วันพฤหัสด้วยใช่ไหมครับ
พฤหัสใช่ค่ะพฤหัสถ้าสมมุติว่า
ไม่ได้มามามาสาย
มาสายค่ะ
เกมอะไรอย่างเงี้ยบอกได้เลยบอกพี่อันต่อไปผมขอแบบเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
ไปเดินแบบ
แต่จริงๆผมชอบแบบเมื่อกี้แหละครับ
บอกได้เลย
อ้อยอิ่งใช่ไหมนะ
<laughs> เดี๋ยวรอบหน้าขอมาลองใหม่เออโทษทีโทษทีขอบคุณครับ
ได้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 โอเค
มาช้าแต่มานะ
จ้าไม่มาที่ถูกเหรอ
อะไรนะคะ
มาที่ถูกจ้ะมากับรถมา
เดี๋ยวเที่ยงคืนหนูก็ไปแล้วแต่รองเท้ารองเท้ามันจะเป็นในนั่นนะ
โอ้ยจริงด้วย เปื่อย
เออ
หรืออะไรนะหรือขาด
เล่นมุกไม่ถูกละ
มาร์คใจดี เออ
ค่ะ
พร้อมค่ะพร้อม
พร้อมด้วยโอ้โห
ดีพร้อม
พร้อมสุดพูดจริง
ดีพร้อม
พี่แจม
น้องคนนี้เล่นยังเนี่ย
เล่นเล่นกับทิกเกอร์มาเมื่อกี้ พี่แจม ปิง
ไปเล่นกับอาร์ตดิ
เนี่ยเนี่ยไม่สามไม่อยากพูดแล้วเนี่ยพี่แจมพี่แจม
ใช่เหรอ
ไม่เพราะว่า
พี่แจม
เปิดแล้ว
คอร์ตเปิดสี่ทุ่มใช่ไหม
เปิดตั้งแต่สองทุ่ม
แต่ว่าได้เต็มสี่
สี่ทุ่มได้เจ็ดแปดหกแล้วนะเจ็ดแปด เดี๋ยวนี้คนมาเล่นเยอะ สงสัยเขาไปดู
ขอบคุณค่ะ
ลีลาแบดกันแล้วติดใจ
ใจ
เดือนที่แล้วยังไม่ค่อยมีเดือนนี้มี
ผู้ชาย ค่ะ
ไม่อาร์ต
พรุ่งนี้ผมพาป้าไปหาหมอเดี๋ยวตีห้าพี่
เลิกเหรอ
ได้ตังค์เลย
เฮ้ย
หนูไม่มี
มันนิสัยอย่างเงี้ย
เหรียญอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
จะกลับบ้านแล้ว
เอา
วันนี้จะเหรียญเหรอ
ไม่ พรุ่งนี้พา
วันนี้มันเป็นวันรวมอาร์ตนะเว้ย
เออวันนี้อาร์ตเยอะมาก
ซ้าย
ไอ้มิ้นบอกว่าพี่กุ้งตั้งตั้งฉายาให้เขาหน่อยอาร์ตอะไรดี
ยา อาร์ตเลสซิ่งมันเป็นอาร์ตเลสซิ่ง
ไม่เอา
จะดีเหรอพี่
เอาคอยมาให้หนูเอาเหรียญมาให้หนู
มันเป็นเลสซิ่งไง จะได้ดัง
อ๋อ
มา
จริงเหรอ
อาร์ตเลสซิ่งมันดีใช่ไหมหรือไม่ก็อาร์ต
เนี่ยพี่กุ้งใช้เหรียญอย่างเงี้ยรู้เลยว่าพี่กุ้ง
รู้เลยอ่ะ
รู้เลยว่า
อยู่ในบอล
อยู่ในบ่อน
น่าเกลียดมากเลยพี่เชษ
เร็ว
เรื่องจริง
มันบอกว่าเพิ่งใช้เหรียญอันนี้มันรู้เลย
อยู่ในบ่อนอะไรเงี้ย
อย่าไปวิจารณ์ต่อ
รู้เลยว่าพี่กุ้ง
อุ้ยอุ้ย
หน้ากล้อง
พี่กุ้งอยู่ในบ่อนเพราะทุกมันบอกหนู
ห้อง วี ไอ พี นะไม่ใช่ของธรรมดา
พุทธ พุทธเอาไปในกระเป๋าเขาหน่อย
เป็นเหรียญดอลลาร์นะฮะ
อาเธอร์ก็ได้พี่
อาร์เธอร์เนี่ยเปลี่ยนเป็นอาร์เธอร์อาร์กับทอ
อาเธอร์
เป็นอาร์เธอร์
ไม่เป็นไรพี่
ผมได้ตีไม่
พี่ก็
เดียวเองใช่ไหม
ผมได้ตีพี่เช่เลยอะ
อาจารย์ไม่มา
นี่ไงอันต่อไปนี่ไง อันต่อไปอันใหม่เกมนึง
แน่นะแน่แน่ใจนะ
แน่ใจเดี๋ยวเกมต่อไปเดี๋ยวพี่ให้ลงเลย
ไม่เกินนะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นตีห้า
นี่ไงเกมต่อไปได้เลยนี่เดี๋ยวนี้
ตื่นแล้วก็นอนต่อเหรอ
ได้เดี๋ยวตีตีเสร็จแล้วอาบน้ำนอนแล้ว
จบแล้ว
พรุ่งนี้ตีห้า
ครับผม อย่าลืมกินนมนะ
โอ้ยเลยไวแล้วพี่
แล้วทุกคนโทรหาเขา
นม
กินไม่ได้ด้วยกินแล้วแพ้แพ้นมกินแล้วสิวขึ้น
เซพี่พูด
แพ้เพราะว่ารักเขามาก
ให้กินนมสดใช่หมายถึงนมสด
นมสด
มันกล่องไม่ต้องนะ
เธอนี่ไม่ทัน
ทุกคนคิดว่า
คนเก่ง
เออ
ไม่ธรรมดา
ใช่
เออ
อ่ะ
เธอกลับบ้านแล้ว
แล้วผมผมไปดูคลิปอ่ะ ผมไปดูคลิปอย่างอย่างมันอยู่คลิปคนนี้ตี แล้วมันจะมีเสียงโค้ชอยู่ข้างๆคนนี้หรือเปล่า
เออผมไปเสียงเสียงวิจารณ์นะ
อ๋อ back back เขา back เขา
แบ็คเสิร์ฟแบ็คเสิร์ฟอย่าไปเสิร์ฟสูง
โบโบเขา แล้วได้ผลด้วยนะ ได้ผลด้วยนะ
ไม่ผมนะ
แล้วแล้วเกมนั้นเป็นไงอ่ะ เฮ้ยมันหนึ่งหนึ่งไม่ใช่หรอที่ที่เจอคนส่ง
เธอเธอดูเธอดูเธอดูรูปเกมแล้วเป็นไงบ้าง
เดียว
รูปเกมเหรอ
พาเธอไม่สร้างเกมให้พี่เลยเนาะ
ไม่ผม ผมว่าวันนั้นเล่นผิดฟอร์มผมผมผมดูพี่เติ้ลก็เล่นเล่นเก่งๆนะ
เออ จริง
ผมว่าตอน
ไม่ไม่เหมือนกับตีแบด
ตอนอยู่ตรงเนี้ยผมว่าพี่เติ้ลตีดีกว่านี้
ใช่
วันนั้นคือถ้าแล้วก็
มันดูมีอะไรมากกว่านี้ใช่ไหม
เขาเขาฝืนเขากระโดดเยอะไปพี่บางลูกอ่ะ
ใช่เห็นไหม
บางลูกไม่ต้อง take ขึ้นเลย
ไม่ต้อง take ก็ได้
บางลูกแค่แบบขึ้นไปแล้วก็ซัด
พอ take ปุ๊บมันเสียจังหวะตอนลงอ่ะ
ปุ๊บเอาลูกลงก่อน ค่อยๆเคาะค่อยๆเคาะอ่ะ
อ่ะมาแล้ว
เล่นเฉยๆไปเลยลงมี
อาจจะเป็นลมนี่
เห็นไหมเหมือนที่พี่วิจารณ์เลย
ไม่ลมไม่ตายมาตาย
แต่มันเข้าใจได้มันตื่นเต้นมัน
ถามว่าตายไปไหน
ตายไปไหนตายไปไหนตายไปไหน
ไม่รู้ว่ากุ้งลงแข่งหรือเปล่า
เขาจะเพิ่มพลังให้มันแรงขึ้นแต่จริงๆแล้วมันไม่จำเป็น
แข่งบ่อยกว่าพี่พี่อ่ะเพิ่งลงแข่ง
นิดหน่อยค่ะ
อย่างนั้นยังไง
อุ้ยมะม่วง
กำลังหิวเลย
พี่ตาน้ำจิ้มอร่อย
ถ้าใจเย็นอ่ะได้แล้ว
ถ้าไม่ไป
thank you มาก
ตีลูกไหนก็พัง
เล่นไปเรื่อยๆนวดเขาไปเรื่อยๆเดี๋ยว
ตีลูกซ้ำก็พัง
เอา
เขาตีเสียเอง
ข้าวจะมาบอกได้
เขาดูแล้วเราน่าจะเหนียวเล่น
รัก
ดูอาจจะ
ไปนี่ลงไหมเดี๋ยวลงเลยอ่ะได้ไหมพี่มา
เอาเลยเหรอเอาไอ้อาร์ตแข่ง
จะเล่นกับพี่เชษไง ไม่เขาจะเล่นกับพี่
ไม่เอา ไม่เอาพี่
มาเร็วมาเร็วเขาจะเล่นกับพี่ไป
ไปไป
อย่าเลยไม่เอา
ไปน้องอยากเล่นกับพี่น้องจะเล่นน้องจะกลับแล้ว
ทิ้งไปแบบ
เธออยากได้ใครอีกเอ้า
แต่ตัวที่ให้มาไม่มีนะไม่แต่ตัวที่
ไหนว่างไหน
ให้มา
จับแล้วเอาคนไหน
ไอตัวที่เคยแข่ง
อืมพี่จ๊าด
อ่า
เดี๋ยวพี่ไปเอาสนามแล้ว
วุฒกระต่ายทำไมไม่ไปเขายืนรออยู่
เอาเอา
เออ
ไม่รู้เรื่องเลย
อ้าวพี่ตายไปเลย
ไม่ไปสักที กุ้งก็ว่าอยู่ว่าทำไมเขายืนเดินไปเดินมา
สติ๊กเกอร์ ร้านสักใช่ไหม พานี่ไปสักหน่อยเนี่ย พาไปสักแบบน้องเขาเนี่ย อย่าไปบังกล้องครับอย่าบังกล้อง
ทำไมรู้สึกเหมือนกินผงมาม่าเลยเนี่ย
รสช่ำ
มันคือ มันคือผงนัว
โอเคอ่ะพี่เชษไปไหนแล้วพี่เชษกับพี่อาร์ต
อาร์ตไหน อ๋อพี่อาร์ต
อาร์ตอีกอาร์ตหนึ่งอาร์ตแดง <laughs> วันนี้อาร์ตเยอะเกิน สนามสุดท้ายฝั่งนู้นว่าง เดี๋ยวนะตอนนี้จำไม่ได้แล้วว่า ใครไม่ได้เล่นกับใคร พอแล้วขอบคุณค่ะ พี่การ อ้าวแล้วพี่เชษไปไหนอ่ะ
พูดอะไรพี่
เอ้า พี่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 การลงไหม แล้วก็ฝั่ง ก้าวกับนัทมาเลยก้าวกับนัทมาเลย ก้าวกับนัทแล้วก็กวิน เจเพิ่งออกมาจากนี้พรุ่งนี้ใช่ไหม อาร์ตครับ กวินอาร์ตครับ ก้าวนัท สาย ให้มันตายไปคาที่เลย <laughs> สนามนู่น อุ้ยพี่ไอ้แป๊บนึง เก้าเก้านัดสนามนู้นค่ะขอชิปด้วย
ค่ะ ไม่ฟัง ไม่ฟังฟัง
ไม่ใช่อะไรไม่เจอนอนกัน
อันต่อไปพี่เอ
สวยนะคนเนี้ย
อ่าตบใส่คนหนวดหนวดเยอะๆนะเขาอยากเหนื่อย ทั้งตบทั้งลากไปด้วยเยอะๆเลยนะ คู่กันเลย เฮ้ยแต่จริงๆไม่ได้นะ จริงๆไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เออได้ได้ได้ เสียเปรียบนิดแต่ไม่เป็นไร
ใช่สิบ
ฝั่งนี้
เอามันไม่เอารองเท้าบาสมาใส่เล่นแล้วเหรอ
อะไรนะคะ
ไม่เอารองเท้าบาสมาใส่
แกอยากลอง บางทีแกก็อยากลองว่าบางไงบางทีลองเสร็จปุ๊บวันนี้ไม่เจ็บบางทีบางวันลองกลับไปเจ็บอะไรอย่างเงี้ย เขาอยากลองเขาอยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไง
เห็นมูนิส